อุ้ย ดอกชบาคืองามแท้พี่น้องเบิ่งแหน่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งดอกชบางามๆ ดอกชบาเขาเจ้า ธนากรย่างออกหน้าเนาะ มากับธนากรมาซื้อหัวอาหารให้แมว เซเว่นพุ้นปิดพี่น้องเอ้ย เบิ่งดอก ดอกทองอุไร ดอกอันพวงมาลัย
ปลูกมะละกอเป็นแถวเลยพี่
หือ
เขาปลูกมะละกอเป็นแถว
อ้าว มะกอคืองามแต่ละเบิ่งหน่วยเนาะ กำลังสิ
ดอกเล็กๆ เนาะ
กำลังสิเป็นดอก โอ้ คือมะ
เป็นลูกแล้ว
เออ
พันธุ์เตี้ยบ่นี่แหม
พันธุ์เตี้ยแน่นอนเลย มะกอกำลังสิเป็นหน่วย
ของเขางามเนาะ
ดินมันบ่เคยได้นั่น
ของหนู
เอ้ว่าบ่ปลูกดอก มันเกิดเอง มันเกิดเหี่ยเอง เขาก็เลยปล่อยมัน นั่น สังเกตเบิ่งมันเกิด เม็ดมันเกิดเหี่ยเองเนาะ นี่อินทผลัมนี่ อินทผลัม เอามางวดนี้คือบ่มีดอก
ก็นี่ออกเนาะ ผู้นั้นกำลัง
แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่งนี่ก็มีดอก นี่เห็นบ่ บักฮุ่ง เออ บักฮุ่งกำลังมีดอก เบิ่งพี่น้อง ดงดอกไม้ ว่าสิพาพี่น้องมาหันเบิ่ง กำลังสิออกดอกเต็มเลยพุ่นน่ะ พู้นเห็นบ่ เกิดเองบักฮุ่งพุ่นน่ะ งามๆ เนาะ บักฮุ่งเกิดเอง เขาเจ้าถ่าย เบิ่งพี่น้อง ดงดอกไม้ อีกจักหน่อยนี่แฮ่งสิงามคัก มีเต็มเบิดแล้วนี่ ดงดอกไม้ กำลังสิเกิดดอกเต็มเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ อีกจักหน่อยนี่สีชมพู จั่งค่อยสิย่างมาถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งอีก เบิ่งเด้อพี่น้อง หลายคัก ดงดอกไม้ ปีนั้นก็มาถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่ ดอกสีชมพูจั่งซี้ล่ะ มันเป็นเวิ้งเฮือนเก่าเขาเจ้า ดอกไม้งามๆ พี่น้องเบิ่งแหน่ เวิ้งเฮือนเก่าเขาเจ้า ดอกไม้กำลังงาม มาอีกบัดรุ่นนี่แฮ่งสิงามคัก พู้นน่ะ อีกจักประมาณจักมื้อมาคือสิเบิดเนาะ ดอกมันออกเบิดเนาะ
มันกำลังสิออกตัวใหญ่นะ มันไปทางนั้นตัว
ฮะ
มันกำลังสิออก
ก็ฮู้อยู่ มาอีกจักหน่อยนี่มันจั่งค่อยสิพึบเบิดซั่นดอก ยายเว้านะ เดี๋ยวจั่งค่อยสิมาถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเอ้ย แฮ่งสิงามคัก ดอกสีชมพูเต็มเลยอยู่นี่ มันเป็นดงดอกไม้ มันเป็นบ้านเก่าคน พุ้นน่ะเห็นบ่ ตัวว่าพองานบ่อยู่นี่ พออยู่เด้เนาะ มันกว้างอยู่เนาะ กว้างเนาะ
นี่บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านร้างแล้วเด้เจ๊
ฮะ
เนี่ยบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านร้างแล้วเด้
เอาติ
บ่มีคนอยู่แล้ว
อ้าว จั่งว่าแต่มีแต่บ้านร้าง
โอ้ มีอยู่ มีอยู่ นั่นน่ะรถ
โอ้ย นี่เด้หมาเนาะ <laughs> หมาตัวใหญ่นั่ง
แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่งอันหมากอันนี้เขาใหญ่
เว้าแฮงหลายเขาเจ้าได้ยินซะเนาะ
หัวปีเฮ็ดหยังกินไป
อุ้ย จนว่าใหญ่กินเบิดแล้ว เบิ่งพี่น้องดอกอันนี้ เขาเอิ้นนั่น เออ แก้วมังกร ตอนเฮามาตอนนั้นเฮาเห็นดอกมันอยู่เนาะ มาบัดนี้เป็นหน่วยเลยเนาะ พู้นน่ะ แก้วมังกรดกดกพี่น้องเบิ่งแหน่ แก้วมังกรเขาเจ้าดกดกพู้นน่ะ เขาเจ้าสิได้กินอยู่ เขาเจ้าปลูกไว้ฮั้วไว้สวนเขาเจ้า มาตั้งแต่กี้มันเป็นดอกเนาะ มาบัดนี้เต็มเลย กายไป เบิ่งดู เบิ่งพี่น้อง แก้วมังกร โอ้ย แก้วมังกรจะมันเกิดได้อยู่ซุหม่องเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ก็แก้วมังกร
ตะกี้ผู้ใดเนาะอยู่นี่
แก้วมังกร
เคยได้เข้าไปอยู่เด้ยาย สมัยตะกี้ อ๋อ เขาให้คนเช่า เขาให้คนเช่าเนี่ย
อุ้ย อยู่ทางพี้คือที่ว่างหลายแท้ นี่ก็แม่นเนาะ
เออ
ป๊าด อยู่หม่องนี้คือที่ว่างหลาย แต่ว่าบ่มีดอกไม้ อยู่หม่องนี้ก็ที่ว่างหลาย ที่ผู้ใดเนาะนี่เนาะ คันแม่นขายก็สิหลายล้านอยู่แล้วเนาะ หม่องใดก็มีตั้งแต่ที่ว่างเปล่าเนาะ
ที่กว้างนี่เนาะ บัดนี้เนาะ กว้างกว่าเฮือนแม่ยายสาสีเด้เนาะ
แม่น กว้างคัก โอ้ นี่เด้ มันมีเฮือนน้อยอยู่แต่ก่อน
บ่มีคนอยู่เลย
นี่ล่ะ ยายว่าสิไปเฮ็ดเฮือนส่ำนี่ล่ะ อยู่ไฮ่ยายนี่แหม แม่นบ่ตัวว่า เนาะ นี่แหม ไปเฮ็ดเฮือนส่ำนี่
เอาไปเฮ็ดหยังกัน
<laughs> ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
เออ ข้อยถ่ายคลิป ข้อยย่างหาถ่ายคลิป
ได้ยัง ถอนเงินได้ยัง
บ่ทันได้อยู่
บ่ต้องรอรอบอ่ะ
เออ ต้องรอรอบ
อ๋อ
นี่ล่ะ ยายสิไปเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ยายสิไปเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เอาโครงเหล็ก แล้วเบิ่งเอาโครงเหล็กก็ให้ลูกยายก่อให้จั่งซี้แหม
เขาคือบ่ให้คนอยู่อะ ให้คนเช่าอยู่
จักเขา แต่ว่าบ่มีหน้าต่างเลยเนาะ บ่ฮู้จักว่าทางหลังมันสิมีบ่ เขาเจ้าสิเอามาพักมาเซาเป็นบางครั้งล่ะ เพราะว่าเขาเจ้าปิดมิดชิดเลยแหมเนาะ เขาเจ้าสิเอาของเข้าไปไว้ในหั้น เขาเจ้าเลยปิดมิดชิดเลย นี่แหม นี่แหม ยายสิไปเฮ็ดส่ำนี่ล่ะ อยู่เฮือนยาย ยายบ่เฮ็ดหลายดอก ส่ำนี่ก็บ่เบิดเท่าใดดอกเนาะ ตัวว่าบ่ เฮาอยู่บ้านนอก เบิ่งพี่น้อง ลูกยายเฮ็ดเป็นอยู่เฮือน ยายไปเฮ็ดจั่งซี้ล่ะให้ลูกยาย ยามยายไปพัก ยายก็สิได้ไปพักเนาะ ไปเฮ็ดอยู่ไฮ่ เฮ็ดจักสองหลังเนาะ น้อยๆ จั่งซี้เนาะ ยามเขาเจ้าอยากไป เขาเจ้าก็ได้
ใบตองเพิ่นใบใหญ่
ใบใหญ่ก็บ่เท่าของยายดอก ยายใบใหญ่กว่า เบิ่งท้องฟ้าพู้นพี่น้องเอ้ย เมฆหลายหลาย บรรยากาศ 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 เบิ่งตรอกซอกซอยพิบูล พาพี่น้องย่างสำรวจมื้อนี้ ย่างสำรวจหมู่บ้านกว้างกว้าง พี่น้องเห็นบ่ มีแต่หลังบักใหญ่ นี่ป้าเดือนพามาเที่ยว เบิ่งดอกไม้ดอกไหลเขาเจ้าเต็มอยู่ พามาย่างตรอกซอกซอย แต่ละซอกซอยกว้างๆ เห็นบ่ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ นี่ล่ะหมู่บ้านพิบูล มีแต่เฮือนหลังบักใหญ่ ที่ว่างเปล่าก็หลายเด้พี่น้อง ห่าลางหม่องเพิ่นก็ขาย
บ้านงบน้อย บ้านงบน้อย
งบน้อยก็บ่มีฮอดงบน้อยพู้นน่ะ แต่สิซื้อขนมกิน เออ หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ จ้า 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 ไป โอ้ย มาพี้แหน่ หมาสิเห่า โอ้ย ดอกเข็มคือน้อยแท้เนาะ ดอกเข็มน้อยเนาะ มันฝอยบ่หือเนาะ อุ้ย แล้วเบิ่งแหน่ ดอกน้อยๆ ก็อยากงามนำเขาเนาะ เบิ่งแหน่ พี่น้องเอ้ย ดอกเข็มสีชมพู อันนี้มีสีขาวแกมนำเนาะ มีสีขาวกับสีชมพูแกมกันนำพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ สีขาวสีชมพูแกมกันนำ ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง โอ้ย ดอกเข็มสีชมพูพี่น้อง ฝนก็สิบ่ตกดอกติมื้อนี้ ฝนฟ้าคงไม่ตกแน่นอน สงสัยสิอากาศหนาวเข้ามาเยือนนั่นล่ะ ลมเป็นแผ่วๆ ค่ะ ลมแผ่วๆ ใส่เฮาโง่ไปทางไหนบัดนี้ อย่าหลงทาง โง่ไปทางพู้นบ่ ออกไปทางพู้นไป เดี๋ยวสิได้ถ่ายคลิปนำแหน่พู้น ไปทางไหน พี่แม่ไปทางพี้ไหม ทางถนนไหม ใหญ่ไหม บ่ไปดิ ฮะ บ่ไปทางพี้ติ เอื้อยคืออยากถ่ายคลิปซั่นดอก ถ่ายโค้งไปพุ้นซั่นเด้ เอื้อยอยากถ่ายคลิป ทางพี้มันสิเมือฮอดบ้านเฮาไวเนาะ เบิ่งพี่น้อง นก นกบิน นก โอ้ นกบิน เบิ่งเขาเจ้าปลูกผักติ้วไว้ ผักติ้วงามๆ เบิ่งพี่น้องดอกอันนี้ ดอกทองอุไร ให้พี่น้องเฮาเบิ่งดอกทองอุไร กำลังสิโรยรา โอ้ย ดูต้นทับทิม เขาเจ้าปลูกใส่กระถางซื่อก็สิได้กินหน่วยพี่น้อง ต้นทับทิมเบิ่งนี่ เป็นหน่วยน้อย ต้นทับทิม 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 อันนี้แม่นดอกอีหยังเนาะ เนาะ บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ คือดอกอันนี้คืองามแท้พี่น้องเบิ่งแหน่ ก็สิจบคลิปอยู่กับดอกอันนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม สวัสดีค่ะ